โอ้โหไปเจอชนเผ่าอีกแล้ว
ง
ออกจากป่า ออกมาเจอชนเผ่า โอ้โห สุดยอดจริงๆ นะคะ
ออกจากซากดึกดำบรรพ์เราจะไปเจอชนเผ่า ซึ่งเป็นชนเผ่าที่ มีความสวยงามและงดงามมากๆนะครับสำหรับในปีนี้นะครับ
โอ้โห ในเมืองอินเดียแดงมีดรัมเมเยอร์สวยขนาดนี้เลยเหรอคะ โอ้โหสุดยอดจริงๆ
ดรัมเมเยอร์ทั้งหมดนี้เป็นการหลอมรวมหญิงสาวเด็กน้อยที่สวยที่สุดนะครับ มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับ ซึ่งแต่ละสีก็คัดสรรและรังสรรค์มาเป็นอย่างดีนะครับตอนนี้ขบวนสีแดงนะครับ ก็กำลังจะเดินผ่านหน้าท่านประธานในพิธีนะครับ หลังจากที่มีขบวนดรัมเมเยอร์ผ่านไปนะครับ ก็จะมีขบวนกองเชียร์และเชียร์ลีดเดอร์จากสีแดงนะครับ ที่จะเข้าสู่บริเวณสนามกีฬาของโรงเรียนอนุบาลเมืองอุทัยธานีของเราครับ
ค่ะ โอ้โห นะคะ เชียร์ลีดเดอร์ของสีแดงสุดยอด มาจากชนเผ่าอินเดียนแดงเห็นไหมเขาจะมีสัญลักษณ์นะคะ เขาจะมีขนนก ติดมาที่หมวกด้วยนะคะ แต่เขาจะมีท่าพิเศษของชนเผ่าเดี๋ยวเราต้องรอชมนะคะ ตอนที่สีแดงเชียร์
เดี๋ยวรอชมท่าพิเศษโบกไม้โบกมือได้นะครับ ไหนเหล่าชนเผ่าอินเดียแดง
เยี่ยมมากเลย
ไหนขอมือหน่อยครับ ขอมือหน่อย